สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้สิเผาปลาปลาค่อใหญ่พี่น้องปลาค่อใหญ่ปลาค่อใหญ่ย่างเกลือแล้วพี่น้องเด้อไอ้ยัดอันนี้มาแล้วตะไคร้ใบมะกรูดใบเตยยัดมาแล้วพี่น้องใส่เกลือทาเกลือแล้วก็ย่างเลยพี่น้อง เดี๋ยวใส่เกลือกันเด้อเกลือใส่พี่น้องโอ้ยฉีกถุงก็เอ้ยอืมใส่สองถุงไปเลย เข้าเนื้อเข้าหนังไปเลย อึ๊บโอ้ยเกลือทาเกลือหนาๆเลยพี่น้องไฟสิแห้งแน่จักหน่อย <laughs> เกลือแตกปอแปะปอแปะเลย
ฐานไม่ดีเนาะ ฐานลั่นเลย
อืม
เอาไปก็
ทาน อืม
โอ้ยโอ้ยแรงหนักมันมันมีใครมาสอบมาลงซ้ายขวาเลย
อืม
แดงเต็มเออสองคน
เตาหน่อยไปพี่น้องปลามตัวใหญ่หลายจนเลยนี่แม่จนเลยเตามาพี่น้องเอ้ยฮะ เอาไปพบพ้อกันตอนย่างสุกเนาะพี่น้องเนาะ ย่างปลาค่อใส่เกลือพี่น้อง ครับผม ช่วงที่รอย่างปลานะครับมาโขกแก้วถาพี่น้อง เนี่ย หอมกระเทียม ที่เฮาเผาแล้วพี่น้องขัวแล้วพี่น้องกับพริกแดงพริกหยวกอ่ะ เอาหอมกระเทียมลงไป โขลกให้ละเอียด พริกขัวลงไปพี่น้อง ตามด้วยพริกหยวกพี่น้อง พริกหยวกก็ย่างด้วยพี่น้องพี่น้อง โขลกให้ละเอียดให้เข้ากัน ฝนกำลังตกไปปล่อยเลยครับ พอแต่เฮ็ดถ่ายคลิปยามใดฝนตกยามนั้น คือว่าเฮาเฮ็ดถึกยามเขาตกบ่คือเขาเขาตกถึกยามเฮาเฮ็ดก็บ่ฮู้ <laughs> พอทุกอย่างละเอียดแล้วนะครับเดี๋ยวใส่นี่นะ ใส่ผงชูรส ใส่ผงชูรสลงไปครับผม ตามด้วยน้ำปลาร้าพี่ไม้เหมือนเดิม นะ คนนี่เข้ากันพี่น้อง ตามด้วย น้ำแมงดา แม่พลอย หัวเชื้อแมงดาพี่น้อง ผู้ใดมักก็ใส่ผู้ใดบ่มักก็บ่ใส่แมงดานี่ อ่ะใส่หลายเดี๋ยวมันหืน อืม แซ่บคักพี่น้องเอ้ย แจ่วแมงดาแจ่วพริกหยวกแมงดา ขาดปลาร้าจักหน่อยก็เลยเติมใส่อีกเมื่อกี้นี่ อืม นี่คือแจ่วนึ่งปลาของเราพี่น้อง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ขุสุคน มาพบกับช่องแดกสำมะปิอีกแล้วพี่น้อง
สวัสดีจ้า
มื้อนี้ ปลาช่อนเผาเกลือพี่น้อง นุ่งๆตัวบักไงตัวละกิโลเลยนี่พี่น้อง กินกับผักลวก มีผักไอ้ ไอ้กวางตุ้งแล้วก็
หลายอย่างจ้ะ
ไอ้ เอ้ยนึกบ่ออก
ข้าวโพด เอิ้นว่าหยัง
<laughs> ไอ้ข้าวโพดข้าวโพดอ่อนพี่น้องข้าวโพดอ่อนแล้วก็เฮ็ดไอ้
ข้าวโพด ข้าวโพด
ออเรนจีออเรนเจอนั่นล่ะ นะกับแจ่วนม ใส่แมงดาแซ่บๆพี่น้อง มา อย่าเว้าหลายยายห่างความหิวจวดจ้าด
ได้จ้ะ เห็นมาเนาะอ่ะอ่ะ จัดจาน
ใจเลยอย่าเว้าหลายยายห่าง
เมียงเมียงเมียงอืม
บ่เมียงแล้ว
เบิ่งผักจ้ะเฮ้ยสุดยอด
เอ้ยแจ่วพี่น้อง นะ สดแจ่วนะเฮ้ย
คุย คุยแจว
อืม
มาเด้อจ้ากินน้ำกันจ้า อืม
พร้อมข้าวเหนียวห่อนๆพี่น้อง ข้าวเหนียวห่อนๆ เดี๋ยวของแถมก็คือ
ขาเสื้อ
ยาฆ่าเชื้อพี่น้อง ช่วงนี้โควิดระบาดหลายฆ่าเชื้อเนี่ย บ่แม่นดอก ปลามันคาว
ข้าวเดียวเบิด
<laughs> หูอีกแล้วหูท่านอีกแล้ว
อืมพี่น้อง อืมแจ่ว แซ่บ แซ่บขนาด
แซ่บบ่
ครับ อืม
ขันมันอยู่หน้าแห่งสิคักกันนี่
ปลากระตัวบางใหญ่จ้ะบางแน่จ้ะอืมสุดยอดเลยอ่ะ
ตัวละกิโลพี่น้อง กิโลก็คือกิโลละแบบ ร้อยไหม อยู่ตลาดไทยอ่ะ มื้อวันแม่ ไปย่างตลาดไทยพี่น้อง ก็เลยได้ปลา ช่อน สดๆมาขังไว้แล้วก็จังได้มาเผาเลยพี่น้อง ขังไว้สองคืนเลยนี่บ่ตายพี่น้อง <laughs> ซื้อมาเทื่องปลาช่อนปลาหมอปลาพิมพ์ละทุกปลาเลย ซื้อมายังละตัวยังละตัวเจอตัวละโลตัวละโลพี่น้อง อืมนะ คุยแจ่ว
โอเค
อืม
พริกหยวกเนาะอ
อืมื
ม
แจ่วพริกหยวกนะพี่น้อง อืม
อืม
รสชาติแบบนี้เคยไปกินแต่อยู่เมล่าปลาเผาพี่น้อง เคยไปกินอยู่เมล่าปลาเผา ก็เลยจำเอามาเฮ็ดกินเบิ่ง <laughs>
แซ่บเสย
แซ่บเซ่เหรอ นั่นคำเขาตุยแจ่วกันนะ
ออยก็เพิ่งเคยกินนี่แหละพี่
อืม อืม
แซ่บ
อืม อืม
มันหื่นได้ปะแซ่บ
อืม ข้างนอกกับบรรยากาศข้างนอกกับฝนตก
ตกอีกแล้ว
เฮ็ดคลิปมือได้ ตกมือนั่นพี่น้อง
ตกอีกแล้ว
บ่ว่าก่อไฟย่างปลามากับปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บคลิปที่แล้วคือกัน ว่าแต่ก่อไฟย่างปลาเป็นฝนเป็นลมมาโลดโอ้ยเนาะ ก็คือว่าแล้วอะ เป็นฤดูของเพิ่นเนาะ อืม
อืม
หอมเนาะ แมงดาก็หอมเนาะ อืม
อืม
อืมกับเขายังไงพี่น้องโอ้ย จำแจ่วเบ้
อื
อืม
ม
อืม แซ่บคัก เนื้อหวานเนาะ ปลามันสดเนาะ
แซ่บอยู่แซ่บคนละอย่างกับปลาหมอนะปลาหมอแซ่บนะ
อืมปลาหมอหวานมัน หอม
หอม
อันนี้ก็มันแล้วก็เนื้อแน่นพี่น้อง เนื้อแน่นดี เนื้อของเขาแน่น สุดยอดพี่น้อง
อืม อืมตัวใหญ่คักเนาะ อืม ใหญ่กว่าแขนอ้อยดิ
อืม
ใหญ่ขนาดนี้
แล้ว
ยกไปได้ <laughs> ตัวใหญ่
ยกให้เบิ่ง
นายกทานยกทาน
บ่ยกถาดแล้วยกนี่ให้เบิ่งเลย
อืมลงเลย ใหญ่กว่าแขนอ้อยอีก
กิโลพี่น้องกิโลพอดีใส่โลพอดี แต่ว่าถูกถูกกิโลละร้อย อยู่ตลาดไทยเด้อครับผู้ใดสะดวกไปซื้อก็ไปซื้อมาเฮ็ดกินเด้อครับอยู่ตลาดไทยถูกปลาถูกปลานิ่นปลาหยังนี่ก็ถูกคือกัน ปลานิ่นนี่กิโลละสี่สิบกว่าบาทปลาหมอกิโลละเก้าสิบตามแถวบ้านเฮากิโลเป็นร้อยห้าสิบหกสิบพุ่นเด้อพี่น้องเพราะฉะนั้นกิโลร้อยแปดสิบแถวบ้านเฮาร้อยหกสิบร้อยแปดสิบยังถูกร้อยหกสิบ อืมร้อยเดียวนะ
คุ้ม
ว่าสิหนึ่งแปะซ่าคือตัวใหญ่คักเอาเลย
<laughs> อ๋อ
อืม คำเขา คุยแจวพี่น้องเอ้ยพี่น้อง อืม
เนื้อแน่นขนาดนะ
อืม
กลาง
อืม ตัวบักแยงเนาะเทิงพักเทิงเขาก็เกี่ยงตับเลย
อืม แซ่บสุยาง
แต่ว่าปลาเหลือยุ่มตัวใหญ่หลาย ไอคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะพี่น้องเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมนำด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อไปเนาะครับขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ